เขาจะให้ทำอะไรทำตามทุกคนเลย วันนี้บอกพ่อใส่ชุดสีดำ ก็ต้องดำ ไม่เคยเล่นดนตรีมา เกือบ50 ปีไม่เคยใส่ชุดดำขึ้นเวทีเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกทำตาม
โอ้ คือ ตั้งแต่ คือผมจะบอกเลยว่าที่มาของ Piano and I The Legend Concert ครับคือ ผมอยากเล่นคอนเสิร์ตกับคุณพ่อ อันนี้คือเหตุผลส่วนตัวล้วนๆ คือการที่พอบอกคุณพ่อว่าคุณพ่อ เล่นดนตรีเถอะคุณพ่อ เล่นขึ้นเวทีกัน พอคุณพ่อรู้ว่าจะเป็นแขกรับเชิญเป็นศิลปินปุ๊บคราวนี้ทุกคืนจะมีเสียงกีตาร์มาละลีดอยู่ในห้อง ร้องเพลง คนในฐานะลูกเราเห็น ปั๊บเขา active เขามีความสุขแล้วเขาแบบเขาร่าเริงเนี่ย เรามีความสุขมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พูดสุภาพกับลูกมากเลยนะขอบคุณครับ
คือ พูดกับคนอื่นเป็นคุณพ่อขึ้นมานี่พูดไม่ถูกเลย
ผู้กำกับนะเราต้องฟังเขาอย่างเดียว เพลงต่อไปเป็นเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ โอเค
สั่งมาร้องได้หมด
เพลงต่อไปครับ ในเมื่อคุณพ่อมาเมื่อกี้ทุกคนร้องรักใน C major ได้แล้วเพลงต่อไปจะเป็นเพลงวัยรุ่นมากเพราะเพลงนี้มีท่าเต้นด้วยนะครับอาจจะเป็นเพลงเดียวที่มีท่าเต้นในคอนเสิร์ตนี้ด้วยคอนเสิร์ตนี้ เพลงนี้ปกติคุณพ่อจะร้องท่าเต้นคุณพ่อจะร้องว่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
รัก
สามรัก I love you
นะครับ
I love you เวลาอายเขาบอกว่าเขินเขินก็ต้องบอกว่าเย่เย่เย่
อ๋อ ก็ต้องเป็น อยากจะบอกว่ารัก
อยากจะบอกว่ารักทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่
อุ้ยคุณพ่อ
อยากจะบอกว่ารักได้แต่ร้องเย่เย่เย่แล้วก็ไปซ้ายก่อนเย่เย่เย่
โอ้ยร้องได้ทุกคนเลยเนี่ยครับ